ในแต่ละบ้านมักจะเต็มไปด้วยเรื่องราวต่างๆ ทั้งความสุข ความรัก ความทุกข์ ความผูกพัน ความแค้น ความตาย และก็มีหลายบ้านเหมือนกันที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของภูตผีและวิญญาณ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการของซ่อนผี ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องกระจกในบ้านผีสิงไมเทิลแพลนเทชันซึ่งอยู่ที่รัฐลุยเซียนาจนถูกเรียกขานว่าบ้านผีสิงที่เฮี้ยนที่สุดในอเมริกา เฮี้ยนต่อเนื่องมายาวนานนับตั้งแต่ค.ศ. 1796 ที่บ้านหลังนี้เริ่มสร้างขึ้นมา จนถึงปัจจุบันว่ากันว่าสาเหตุที่ทำให้บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวน่าขนลุกเพราะที่ตั้งของบ้านถูกสร้างทับพื้นที่หลุมศพของชาวอินเดียแดงทำให้ตั้งแต่บ้านหลังนี้สร้างเสร็จก็เต็มไปด้วยคดีฆาตกรรมมีผู้เสียชีวิตที่บ้านหลังนี้ไม่ต่ำกว่า10 คนทั้งทาสและเจ้านายผลัดกันตายอย่างมีเงื่อนงำแต่ส่วนใหญ่จะเป็นทาสเนื่องจากในตอนกลางคืนมักจะมีคนได้ยินเสียงลากโซ่ตรวนลากไปมาหรือทาสผิวดำที่ปรากฏตัวอยู่ในกระจกแม้จะผ่านยุคทาสมาแล้วหลายปีก็ตาม ซึ่งสาเหตุของความสยองนี้มีที่มาที่ไปจากทาสที่ชื่อว่าโคลอีทาสสาวที่ไปแอบฟังเจ้านายคุยกันจนโดนจับได้ทำให้โคลอี้โดนลงโทษด้วยการตัดใบหูออกหมดโคลอี้จึงต้องโพกผ้าสีเขียวคลุมหัวไว้เพื่อปิดร่องรอยซึ่งบทลงโทษนี้ไม่ได้ทำให้โคลอี้รู้สึกผิดแต่มันกลับทำให้โคลอี้อาฆาตแค้นมากขึ้นโคลอี้เฝ้ารอเวลาอย่างใจเย็นค่อยๆบ่มเพาะความอาฆาตแค้นไปเรื่อยๆเพื่อรอเวลาเอาคืนจนในที่สุดโอกาสก็เข้ามาหาโคลอี้ในงานเลี้ยงฉลองโคลอี้ได้แอบนำพืชมีพิษใส่ลงไปในอาหารส่งผลให้ลูกสาวของเจ้านายโคลอี้ที่ทานเข้าไปถึงขั้นเสียชีวิต และหลังจากที่เจ้านายของโคลอี้ทราบความจริงก็ไม่มีใครพบเห็นโคลอี้แบบมีชีวิตอีกเลย เว้นแต่ว่า คุณจะมองไปที่กระจกในบ้านหลังนี้ คุณจึงจะพบวิญญาณของโคลอี ตามความเชื่อท้องถิ่น หากคนในครอบครัวเสียชีวิตจะต้องปิดกระจกไว้เพื่อให้วิญญาณไปสู่ภพภูมิ ไม่ยึดติดกับเงาในโลกนี้ แต่ว่าตอนที่เกิดเรื่องโคลอี้ขึ้น มีกระจกบานหนึ่งที่ไม่ได้ถูกปิดไว้ทำให้หลายคนพบเจอวิญญาณทาสที่โพกหัว หรือบางครั้งก็มีคนเห็นวิญญาณเด็กสาวลูกเจ้าของบ้านเช่นกัน ในปัจจุบันบ้านหลังนี้กลายเป็นที่พักและแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อสำหรับนักล่าท้าผีที่อยากมาท้าทาย ยังคงมีคนเห็นดวงวิญญาณทาสหญิงและเด็กสาวในกระจกตอนกลางคืน แถมบริเวณรอบๆบ้านหลังนี้ก็มักจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะผ่านมานานแค่ไหน และไม่แน่ว่าในอนาคตมันอาจจะทวีความรุนแรงมากขึ้นอีกก็เป็นได้ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเรื่องราวสุดหลอนจากฝั่งตะวันตก หากใครชอบเรื่องสยองที่เรานำมาเล่า สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง Subscribe ช่องเราได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสุดหลอนที่เราจะนำมาฝาก และสำหรับคลิปต่อไป เรื่องราวจะสยองขนาดไหน รอติดตามได้เลยครับ